Kick.
สวัสดีค่ะ พบกับจัยซัง Channel อีกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้จัยซังสิพาพี่น้องมากิน เมี่ยงปลาเผาจ้า ปลานี่ปลาทะเลนะจ้าพี่น้อง มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง เบิ่งว่ามันสิคือปลาอันน้ำจืดบ้านเฮาบ่จ้า จัยซังบ่มีเส้นหมี่แล้วจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตเอาเส้นนั้น <laughs> วุ้นเส้นจ้า พี่น้อง เนื้อปลาคือปลานิลน่ะจ้ะ แต่ว่ามันเป็นสีทองเนาะจ้ะ น้ำจิ้มจัยซังเฮ็ดเองจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มสูตรจัยซังจ้า แซ่บจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่จิ้มมันสิก็ได้จ้ะ ปลาฟรีเด้อพี่น้อง <laughs> เอามาจากโรงงานจ้ะ เพื่อนคนจีนเพิ่นเก็บ เพิ่นเฮ็ดงานหน้าอันที่มีปลาอันนี้เพิ่นเก็บไว้ เพิ่นให้แบ่งให้จัยซังสองตู้จ้ะพี่น้อง วุ้นเส้นจ้ะ ถ้ามีเส้นหมี่ก็สิแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าจัยซังบ่มีจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง มีเพื่อนๆ เพิ่นแนะนำมาว่ามันเสียงค่อยนะจ๊ะ จัยซังบ่ทันได้มีไมค์จ้ะพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ ก่อนนะจ๊ะ แซ่บมาก วุ้นเส้นห่อนะจ้ะ ห่อเลย ปลาใส่พี่น้อง เนื้อคือปลานิลนะจ๊ะ แต่ว่าสิบ่แน่น บ่แน่นดีคือปลานิลบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มเผ็ดๆ จ้ะ บักพริกเผ็ดดีขนาดพี่น้อง จะสั่งร้านไทยมา พอแก้ขัดได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าสั่งปลานิลแช่แข็งบ้านเฮามันก็แพงนะจ้ะ แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ อยู่ในห้างเกือบตัวละพอพันพุ้นเด้นะจ๊ะพี่น้อง ปลาเนี่ยจ้ะ มันชื่อว่าปลาไทยจ้ะ ยามหาลางยามเพิ่นก็เอาจ้ะพี่น้อง หาลางยามเพิ่นก็บ่เอา ให้ลูกน้อง แล้วแต่สูงนายจ้างจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า ใบไม้เปลี่ยนสีก็บ่ได้พาพี่น้องไปเบิ่งเนาะจ้ะ ยากแต่นำแต่โคโรนานี่แหละพี่น้อง อยู่ประเทศญี่ปุ่นก็เพิ่มขึ้นซุมื้อจ้า องค์กรคนที่ดูแลนักศึกษาฝึกประสบการณ์นะพี่น้อง ผู้ฝึกประสบการณ์ เขาห้ามจ้ะ ห้ามว่าให้ไปหั้นไปนี่ เขาบ่ให้ขึ้นรถไฟจั่งซี้จ้ะพี่น้อง เขาย้านติดโรคจ้ะ แซ่บมาก แซ่บ ปลาหนังมันสิไหม้แน่แล้วจ้ะ มันบ่มีหม่องย่างคือบ้านเฮา มันเป็นเตาแก๊สแหมจ้ะพี่น้อง แซ่บเลยจ้ะพี่น้อง มีฮอดไข่ปลา มื้องานน้อยงานหลายจ้ะพี่น้อง โรงงานจัยซังก็ได้ แฮ่งสิได้กลับบ้าน แฮ่งสิได้เงินบ่คัก <laughs> บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะ ไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มตำเองนะจ๊ะ สีชุดชาติ ห่ออย่างเดียวจ้ะพี่น้อง ห่อ จ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง พอแก้ขัดได้จ้ะ นึกว่ากินอยู่บ้านเฮาก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ คำใหญ่ๆ โลดพี่น้อง ปลาฟรีดอกจ้า บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อจ้า บัดกลับบ้านนี่ล่ะจ้า สิอยากกินปลาพี่น้อง อยู่นี่ปลากินเท่าใดก็กินได้จ้ะ ว่าตั้งแต่บ่ขี้คร้านกินพี่น้อง แต่ส่วนมากลูกน้องขี้คร้านกินนะจ๊ะ มันหลายโพด กะว่าจะเปลี่ยนอาหารนะจ๊ะพี่น้อง เนื้อหมูกิน เนื้อไก่กินซุมื้อมันก็บ่แซ่บจ้ะพี่น้อง กินปลาแหน่ กินหมูแหน่ ไก่แหน่ ปลาหมึกแหน่จ้ะ ปลาหมึกหน้านี้บ่ทันได้หลายจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้เข้าหน้าหนาวจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บ น้ำจิ้มก็เผ็ดเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าคันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บจ้า บ่ส่วงพี่น้อง ห่อเลยจ้ะ ห่อคำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง คำตาสวดเลยจ้ะ อิ่มแล้วพี่น้อง กินไปกินมาก็อิ่มจ้ะ เผ็ดนำจ้ะ กินบ่หมดจ้ะพี่น้อง จ่งไว้จะกินมื้ออื่นจ้ะ ไว้จะห่อไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมใจซังแชนแนล ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ใจซังแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ